เพื่อนๆและพี่น้องในโซเชียลมีเดียครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้กรุณาสนใจติดตามความคิดข้อมูล แนวทางและสิ่งที่ผมได้มีกิจกรรม ประพฤติปฏิบัติอยู่ในสังคมนี้ เพื่อช่วยสร้างชาติบ้านเมือง อยากจะขอบคุณอีกครั้งครับ และผมอยากจะกราบเรียนให้ทราบว่า บัดนี้ผมและทีมงานเนี่ยพร้อมแล้วที่จะอยู่ในโซเชียลมีเดียอย่างเต็มรูปแบบนะครับ และผมจะ เสนอข้อคิดต่างๆ รวมทั้งบทความแนวทางกิจกรรมต่างๆ ให้ได้มีโอกาสติดตามได้โดยดูจากจอข้างล่างนี้นะครับ ท่านคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ใน Facebook Twitter และอยากจะกราบเรียนว่าถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ท่านช่วยกรุณากดไลค์และก็แชร์ให้กับคนที่ท่านชื่นชอบ เพื่อนๆท่านทั้งหมดทั้งหลายญาติพี่น้องเพื่อเขาจะได้มีส่วนได้รับรู้และได้ข้อมูลและสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ด้วยครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ